จะกินแซลมอนทั้งทีก็ต้องกินให้ถึงแหล่งสิ สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ที่ฮอกไกโดมีเมืองแห่งหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นบ้านเกิดของแซลมอน ซึ่งนั่นก็คือเมืองชิโตเสะนั่นเอง ที่เมืองชิโตเสะนี้มีแม่น้ำชิโตเสะซึ่งเป็นบ้านเกิดของปลาแซลมอนจำนวนมาก และเวลาที่พวกมันจะวางไข่เนี่ย มันก็จะกลับมาวางไข่ที่บ้านเกิดของมัน ทำให้ในช่วงฤดูวางไข่ของทุกๆปีที่แม่น้ำชิโตเสะแห่งนี้จะมีแซลมอนจำนวนมหาศาลว่ายทวนน้ำกลับมาเพื่อวางไข่ แล้วที่นี่เขามีศูนย์อนุรักษ์และเพาะพันธุ์ปลาแซลมอนด้วยนะคะ นี่ก็คือพวกลูกแซลมอนค่ะ น่ารักมากๆ กลับมาเข้าเรื่องการกินปลาแซลมอนกันต่อดีกว่า ที่เมืองชิโตเสะแห่งนี้จะมีร้านขายของฝากชื่อว่ามิจิโนเอคิ ที่นี่เขามีร้านอาหารที่เราสามารถกินปลาแซลมอนสดๆได้เลย ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วเราขอลองหน่อยแล้วกัน ร้านนี้มีชื่อว่าไคเซนดงโทโตมารุ เน้นขายอาหารพวกข้าวหน้าทะเลสด และนี่ก็คือเมนูที่เราจะลองทานในวันนี้ค่ะ เขามีให้เลือกสั่งนะคะ ว่าจะเอาปลาเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย เราเลือกสั่งเป็นตัวผู้หรือว่าตัวด้านบนนั่นเอง สั่งเสร็จแล้วก็ต้องชำระเงินเลยทันที พนักงานเขาจะไม่ถือเงินนะคะ เขาจะให้เราจ่ายเงินเองตรงนี้ ซึ่งก็สะดวกมากๆ เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิต ถ้าเลือกจ่ายเป็นเงินสดแบบเราก็ให้ใส่เงินลงไปเลย แล้วเครื่องมันก็จะทอนเงินมาเอง เรียบร้อยแล้วเขาก็จะให้หมายเลขเรามา จากนั้นก็ให้เราไปนั่งรอค่ะ เมนูนี้ถือว่าได้รับความนิยมมากๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะพวกเราเท่านั้น โต๊ะอื่นเขาก็สั่งเหมือนกัน เลยได้ยืนดูพนักงานเขาทำกันเพลินเลย โห เห็นจากที่เขาทำแล้วก็รู้สึกว่ามันได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย พอหมายเลขที่เขาให้เรามามันส่งเสียงแล้ว ก็ให้เรานำกลับไปคืนที่ร้าน พนักงานจะอธิบายวิธีกินให้เรา จากนั้นก็ให้เรามารอที่โต๊ะค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะยกมาให้เราถึงโต๊ะเลย ในตอนนั้นแหละที่เราเริ่มตกใจแล้ว เพราะว่าจู่ๆเขาก็ถืออาหารของเราแล้วก็ประกาศอะไรบางอย่าง
それでは参ります。おいしそう。おいしそう。おいしそう。お待たせいたしました。
はい。
鮭のとろ
ありがとうございます。
น้องปลากระโดดขึ้นมาหาเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆ อันนี้เราสั่งมาทานสำหรับสี่คนนะคะ เป็นผู้ใหญ่สาม เด็กหนึ่ง เนื้อปลาที่เขาให้มาก็มีทั้งแซลมอน มากุโร่ แล้วก็ไข่กุ้ง เริ่มกังวลแล้วนะเนี่ย เพราะมันดูได้เยอะมากๆ วิธีการกินก็คือเขาจะมีช้อนให้เราตักแบ่งออกมา เราอยากทานตรงไหนก็ตัดแบ่งไปเลย ด้านบนจะเป็นเนื้อปลาดิบทั้งหมด ส่วนด้านล่างก็จะเป็นข้าว ข้าวค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วง ถ้าเรากินเหลือตอนท้ายเราสามารถไปตักซุปมาใส่ให้เป็นข้าวต้มได้ปลาดิบพวกนี้ไม่ได้ผ่านการปรุงมาเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีรสชาติเท่าไหร่ ให้เทโชยุใส่ลงไปในถ้วย และถ้าใครชอบวาซาบิก็ให้เติมวาซาบิลงไป คนให้เข้ากัน จากนั้นก็รินลงไปในชามของเราเลย ปลาสดแล้วก็อร่อยมากๆ แถมยังราคาไม่แพงอีก ทั้งหมดนี้แค่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ เยนเองค่ะ ถ้ามากันสามคนขึ้นไปเราแนะนำเมนูนี้เลยนะ ใช้เวลาไม่นานพวกเราก็กินมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ถึงตอนนี้ก็แอบเริ่มอิ่มอยู่นะ แต่ในเมื่ออาหารยังไม่หมดเราก็ต้องกินต่อ เราแนะนำให้ตัดเลี่ยนด้วยขิงดอง ขิงดองของที่นี่ใส่คอมบุฝอยด้วยค่ะ รสชาติอร่อยมากเลย ปลามากุโร่เองก็รสชาติดีไม่น้อยหน้า นี่เขาโรยด้วยไข่กุ้งด้วยนะ ส่วนตัวระหว่างปลามากุโร่เป็นชิ้น เราชอบแบบที่มันเป็นสับๆมากกว่า เพราะรู้สึกว่าเนื้อมันละมุนกว่าแบบเป็นชิ้น ถ้าแบ่งอาหารออกเป็นห้าส่วน ตอนนี้เราก็น่าจะเหลือแค่ส่วนเดียว ถ้ากินเนื้อปลาหมดแล้ว แต่ยังมีข้าวเหลือ ทางร้านจะมีน้ำซุปให้ อันนี้เราต้องเดินไปตักเองนะคะ ให้เอาซุปตักใส่ลงไปในข้าวได้เลย มันก็จะมีหน้าตาเป็นข้าวต้มแบบนี้ คือมันช่วยแก้เลี่ยนได้ดีมากๆ ดูดิ พวกเรากินกันจะหมดแล้วค่ะ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น และแล้วในที่สุดก็หมด ごちそうさまでした อิ่มแป้เลยค่ะ อิ่มแล้วก็ไปเล่นกันต่อ นี่เราพาหลานมาด้วยค่ะ ภายในบริเวณนี้เขาจะมีของเล่นให้เด็กเล่นด้วย เหมาะกับเด็กเล็กมากๆ สำหรับผู้ใหญ่มันอาจจะดูไม่มีอะไรนะ แต่สำหรับเด็กคือเด็กติดใจมากเลยค่ะ หลานเรานี่แทบไม่ไปไหนเลย มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทำได้ดีเลย ที่จริงแล้วที่นี่คือมิจิโนเอคิหรือว่าร้านขายของฝาก ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดพักรถด้วย เขาก็จะมีห้องน้ำให้เข้า มีจุดให้พักผ่อน แถมรอบๆบริเวณนั้นเรายังสามารถไปเดินเล่นได้ด้วย ตรงนี้จะติดกับแม่น้ำชิโตเสะ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่มีแซลมอนเป็นพระเอกด้วยค่ะ ใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะ ครั้งนี้เราไม่ได้เข้าไป ก็เลยอยู่แต่ข้างนอก ตรงนี้ก็จะมีบ่อปลาด้วย แต่หน้าตาไม่เหมือนแซลมอนเท่าไหร่ น่าจะเป็นปลาคาร์ฟสีดำ น้ำใสสะอาดมาก มองเห็นทุกอย่างแบบชัดเจนเลย ใกล้ๆกันนี้จะมีสวนสาธารณะ ตรงนี้สามารถเข้าได้ตลอดนะคะ เด็กก็เข้ามาเล่นได้ ส่วนผู้ใหญ่จะเข้ามาถ่ายรูปก็สวยเหมือนกัน ใครผ่านมาแถวนี้หรือว่าพักอยู่ที่สถานีชิโตเซะก็แวะมาได้นะคะ สามารถเดินได้จากสถานีเลย นี่พวกเราก็เดินมาเหมือนกันค่ะ ไว้พามาเที่ยวอีกนะ วันนี้ไปแล้ว